สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องจะมาเล่าเรื่องสวรรค์ชั้นยามา เป็นสวรรค์ชั้นที่สามที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่ไร้ความลำบากและความทุกข์ ใครกันคือจอมเทพของสวรรค์ชั้นนี้ ท่านจะมีบุญบารมีมากขนาดไหน เหล่าเทพยดา วิมานและอุทยานจะสวยงามสักเพียงใด อานิสงส์ของผลบุญแบบไหน ถึงจะทำให้ได้ไปอยู่ในชั้นยามานี้ เราไปรับชมกันเลยค่ะ สวรรค์ชั้นยามา คือสวรรค์ชั้นที่สาม เป็นสวรรค์ที่ปราศจากความลำบาก และมีความสุขอันเป็นทิพย์ค่ะ สวรรค์ชั้นนี้มีที่ตั้งอยู่บนอากาศ สูงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปอีก และอยู่สูงกว่าวงโคจรของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว ทำให้บนสวรรค์ไม่มีแสงจากดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์ส่องถึงเลย แต่จะมีแสงสีทองจากรัศมีที่ตัวของเหล่าเทพบุตร เทพธิดา และแสงจากปราสาทที่พักของเหล่าทวยเทพแทนค่ะ ชั้นยามาภูมินี้มีท้าวสุยามาเป็นเทวาธิบดี คือเป็นจอมเทพผู้ปกครองค่ะ บนสวรรค์จะเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพบุตรและเทพธิดาที่มีบุญมาก เป็นผู้ที่คอยสั่งสมบุญ และเคยให้ทานตามประเพณีที่สืบทอดกันมา โดยไม่หวังผลในทานที่ทำ ผลบุญนั้นจึงส่งผลให้มีความสุขอันเป็นทิพย์และปราศจากความลำบาก อยู่ในสวรรค์ชั้นยามาแห่งนี้ค่ะ ลักษณะของสวรรค์ชั้นยามานี้ ในอรรถกถาระบุว่า เป็นสวรรค์ที่มีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าของชั้นดาวดึงส์มาก ที่อยู่ของเหล่าเทพยดานั้นจะมีทั้งปราสาทเงิน ปราสาททอง ปราสาทแก้ว ที่ประดับไปด้วยอัญมณีสว่างไสว มีความวิจิตรงดงาม และปราณีตมากกว่าวิมานของสวรรค์ชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองอยู่มากค่ะ ปราสาทเหล่านี้จะมีอยู่มากมาย ซึ่งเป็นวิมานที่อยู่ในอากาศทั้งหมดค่ะ และมีอุทยานรายล้อมวิมานไว้หลากหลาย อุทยานแต่ละแห่งนี้จะมีความสวยสดงดงามแปลกตา ในแต่ละอุทยานจะมีสระบัว แม่น้ำ ภูเขา ต้นไม้ และพืชพันธุ์ดอกไม้หลากสี ที่ส่งกลิ่นหอมอันเป็นทิพย์ มีความสวยสดงดงาม อุทยานเหล่านี้ถือเป็นสถานที่อันเป็นสุขมากสำหรับทวยเทพยดาที่ได้เข้ามาพักหรือได้เข้ามาเชยชมค่ะ ในอุทยานนั้นจะมีดอกไม้ทิพย์อยู่ ดอกไม้เหล่านี้จะเป็นสัญญาณบอกช่วงเวลาในชั้นสวรรค์ค่ะ ถ้าดอกไม้ทิพย์เหล่านี้บาน แสดงว่าเป็นเวลาช่วงเช้าของสวรรค์ แต่ถ้าดอกไม้ทิพย์หุบลง แสดงว่าเป็นเวลาช่วงเย็นของชั้นสวรรค์ค่ะ เนื่องจากว่าสวรรค์ชั้นนี้จะมีความสว่างไสวจากรัศมีของเหล่าเทพยดาตลอดเวลา อีกทั้งแสงดวงอาทิตย์และแสงของดวงจันทร์ไม่สามารถส่องถึงได้ เหล่าเทพยดาจึงสังเกตเวลาเช้าและเย็นจากดอกไม้ทิพย์ที่อยู่บนสวรรค์แทนค่ะ เทพบุตรและเทพธิดาของชั้นยามานี้จะเกิดแบบโอปาปติกะทั้งหมดค่ะ คือเกิดขึ้นแล้วก็โตเลย โดยจะมีรัศมีที่เรืองรองจากบุญวาสนาที่สั่งสมมา และมีรูปร่างหน้าตาที่วิจิตรงดงามมากกว่าเหล่าเทพยดาของชั้นดาวดึงส์ค่ะ เทพบุตรและเทพธิดาของสวรรค์ชั้นนี้จะไม่มีการเสพเมถุนแบบมนุษย์ แต่จะเป็นการรักใคร่ชอบพอกัน ผูกพันกันทางจิตทั้งสองฝ่าย จึงไม่มีการตั้งครรภ์ การเกิดจึงเป็นแบบโอปาปติกะทั้งหมดค่ะ มาพูดถึงท้าวสุยามาเทวราช ผู้เป็นจอมเทพของสวรรค์ชั้นนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ท้าวสุยามะเป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยกุศลธรรม มีความเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ เป็นเทพที่มีบารมีและรัศมีที่เจิดจรัสมากที่สุดในสวรรค์ชั้นยามานี้ค่ะ ในอวตังสกสูตรที่เป็นพระสูตรของฝ่ายมหายานนั้น กล่าวถึงคุณสมบัติของผู้ที่อาจจะสามารถเป็นท้าวสุยามาเทวราชได้ โดยเชื่อว่าพระโพธิสัตว์ที่มีการบำเพ็ญบารมีจนบรรลุภูมิที่สี่จากทั้งหมดสิบทศภูมิ อาจจะมีบุญมากพอที่จะได้เป็นท้าวสุยามาของสวรรค์ชั้นนี้ได้ค่ะ คำว่าพระโพธิสัตว์คือผู้ที่จะได้ตรัสรู้ในกาลข้างหน้า โดยพระโพธิสัตว์ตามคติของเถรวาทและมหายานถือว่ามีจำนวนอยู่มากมายเลยค่ะ ส่วนคำว่าทศภูมินั้นคือลำดับการบรรลุธรรมของพระโพธิสัตว์ตามฝ่ายมหายาน มีทั้งหมดสิบทศภูมิค่ะ คือบารมีสิบประการที่ผู้จะเป็นพระโพธิสัตว์นั้นจะต้องบำเพ็ญให้ครบ ถึงจะสามารถตรัสรู้เองด้วยปัญญาได้ค่ะ ในอวตังสกสูตรนี้ยังได้มีการกล่าวถึงสวรรค์ชั้นยามาเอาไว้ด้วยค่ะ เมื่อครั้นพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปสวรรค์ชั้นยามา จากนั้นทรงไปประทับณวิมานของท้าวสุยามะ พระองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาเรื่องกุศลจริยาโพธิสัตว์สิบประการ ว่าด้วยคุณอันไม่ผันแปรของพระโพธิสัตว์สิบประการ ให้แก่ท้าวสุยามะและเทพยดาได้รับฟังค่ะ ส่วนในอรรถกถาของฝ่ายเถรวาท มีการกล่าวถึงท้าวสุยามะไว้หลายคัมภีร์ด้วยกันค่ะ เช่น ในวิสุทธัชนวิลาสินี ระบุว่า ในวันที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูตินั้น พระองค์ทรงดำเนินไปเจ็ดก้าว ในตอนนั้นท้าวสุยามะเป็นผู้ถือพัดวาลวิชนี คือพัดที่เป็นหนึ่งในเครื่องราชกกุณฑภัณฑ์ประจำพระมหากษัตริย์ค่ะ ท้าวสุยามาคือผู้ที่ถือพัดนี้แล้วคอยเดินตามเจ้าชายน้อยค่ะ ในมธุรัตถวิลาสินี ในคัมภีร์นี้มีการกล่าวถึงท้าวสุยามะไว้ตอนหนึ่ง คือตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะนั่งบำเพ็ญเพียรใต้ต้นศรีมหาโพธิ์และกำลังจะบรรลุธรรมเป็นพระโคดมพุทธเจ้านั้น ในตอนนั้นมีท้าวสุยามะถวายงานพัดให้กับเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ แต่สุดท้ายทั้งท้าวสุยามะพร้อมด้วยเหล่าเทพและพรหมทั้งหลายจำเป็นต้องถอยหนีไป เพราะในตอนนั้นมีท้าววสวัตตี ผู้เป็นเทพบุตรทางฝั่งมารได้ยกทัพมาก่อกวนเจ้าชายสิทธัตถะ เพื่อขัดขวางไม่ให้เจ้าชายนั้นได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ในมโนรถปุรณีก็ได้มีการกล่าวถึงท้าวสุยามะเอาไว้ค่ะ ในครั้นที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากเทวโลก หลังจากไปแสดงธรรมเทศนาที่ชั้นดาวดึงส์ ในครั้งนั้นท้าวสุยามะก็คือผู้ที่ถือพัดวาลวิชนี เสด็จตามพระพุทธเจ้าลงมาด้วยนั่นเองค่ะ อายุขัยของสวรรค์ชั้นยามาภูมินี้ ในวิตถาสูตรระบุว่า หนึ่งวันหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นนี้ เท่ากับอายุของโลกมนุษย์ สองร้อย ปีค่ะ อายุขัยของสวรรค์เท่ากับ สองพัน ปีทิพย์ หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีของโลกมนุษย์นั่นเองค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นยามานี้ ครั้งพุทธกาล พระสารีบุตรได้ถามพระพุทธเจ้าเอาไว้ มีใจความประมาณว่า เหตุปัจจัยใดหนอเป็นตัวกำหนด ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานแล้วมีผลมาก แต่มีอานิสงส์น้อย และปัจจัยใดหนอ บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าได้ตอบพระสารีบุตรไป โดยมีความหมายประมาณว่า การให้ทานนั้น โดยผู้ให้ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่มีจิตผูกพันในผลของทานนั้น ไม่ได้มุ่งหวังเพื่อการสั่งสมบุญ แต่ให้ทานด้วยความคิดที่ว่า บิดามารดาปู่ย่าตายายเคยทำมา เป็นการทำบุญตามประเพณี เราไม่ควรทำให้เสียประเพณี คือควรทำเพื่อให้ประเพณีนี้ดำรงอยู่ตามที่บรรพบุรุษนั้นได้ทำเอาไว้ และจะได้สืบทอดกันต่อไป ผู้ที่ให้ทานด้วยเจตนาแบบนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสวรรค์ชั้นยามา จากบทความนี้จะเห็นได้ว่าการให้ทานนั้นคือกุศลกรรมที่ทุกคนควรจะปฏิบัติค่ะ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า อัปปังวายะทิวาพะหุ เป็นคนควรแบ่งปันแม้จะมากหรือน้อย ส่วนอานิสงส์ของผลบุญที่ได้นั้นคงจะขึ้นอยู่กับเจตนาของแต่ละคนค่ะ แต่ไม่ว่าจะเจตนาใด การแบ่งปัน การให้ทาน ก็ยังถือเป็นกุศลที่ดีงาม เป็นการกระทำที่จะช่วยหนุนนำจิตใจของเรานั้นให้ดีขึ้นได้ และอาจจะทำให้เรานั้นได้มีโอกาสไปอยู่ในสุคติภูมิที่มีความสุขอันเป็นทิพย์ได้ค่ะ จบแล้วค่ะ ถ้ามีเนื้อหาหรือข้อความใดผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าจ้า